ช่วง อปมชคุยข่าว
ค่ะสำหรับข่าวที่หนึ่งที่เราจะนำมาฝากกันนะคะเป็นข่าวเปิดรายการเลยนะคะสุพรรณบุรีเชิญชวนมาร่วมงานชมวัฒนธรรมพื้นบ้านชิมอาหารพื้นถิ่นอิ่มเพลงอิ่มท้องทำนองสุพรรณบุรีค่ะดร.สมจิตชาญกระบี่ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองโบราณอู่ทองนะคะเปิดเผยว่าจังหวัดสุพรรณบุรีและก็องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่า องค์การมหาชนได้มีสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ เมืองโบราณอู่ทองค่ะกำหนดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในงานชมวัฒนธรรมพื้นบ้านชิมอาหารพื้นถิ่นภายใต้แนวคิดอิ่มเพลงอิ่มท้องทำนองสุพรรณเพื่อเป็นการนำศักยภาพที่เป็นต้นทุนสินทรัพย์ในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยค่ะทั้งวัฒนธรรมดนตรีอาหารพื้นถิ่นมาใช้ในการขับเคลื่อนแล้วก็ยกระดับซอฟต์พาวเวอร์นะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะด้วยบริบทของอาหารสินค้าการแสดงนำเสนอผ่านอัตลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมุ่งไปในเรื่องของเศรษฐกิจที่ส่งเสริมการสร้างงานสร้างเงินสร้างคนยกระดับคุณภาพชีวิตและท้องถิ่นสู่สากลรวมทั้งเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกนะคะซึ่งเป็น
ค่ะ
ส่วนหนึ่งในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงองค์ประกอบของจังหวัดสุพรรณบุรีสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์องค์การยูเนสโกให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ยังเป็นการพัฒนาข้ามสาขาตามบริบทของแนวทางการพัฒนาเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์โดยกิจกรรมส่งเสริมมีอะไรกันบ้างจัดขึ้นวันไหนคะพี่เปิ้ล
โอเคค่ะ กิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ เชิงวัฒนธรรมในงาน ชมวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะชิมอาหารพื้นถิ่น
ค่ะ
ก็กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่
ค่ะ
หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ โดยกิจกรรมภายในงานก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง มหกรรมสินค้าจากผู้ประกอบการของชุมชนนะคะ สอง การจัดแสดงสินค้าทางวัฒนธรรม อาหารพื้นถิ่นเมืองสุพรรณนะคะ สาม เป็นกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจนะคะ โดยฟิลิปปินส์ค่ะ เทโรมิวสิกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สี่ เป็นการแสดงศิลปินตลอดการจัดงานนะคะ ห้า ก็จะมีการแสดงดนตรีจากเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็รายการที่หกนะคะ ก็จะเป็นการร่วมรุ้นรับของที่ระลึกนะคะ ภายในงาน แล้วก็กิจกรรมที่เจ็ดนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ ดี ไอ วาย นะคะ บ้านเขาพระก็จะมีกิจกรรมตัดพวงมโหตร
อืม
รู้จักไหมคะ ตัดพวงมโหตร
อ่ะยังทันอยู่ค่ะ
ยังทันอยู่นะคะ นะคะ มีกิจกรรมกิติมาสมุนไพรนะคะ กิจกรรมทำสบู่สมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ตำนานดิน กิจกรรมเทียนหอม สาร
ตะกร้าแล้ว
ตะกร้าแหลว
ค่ะ อันนี้ไม่รู้จักเกิดไม่ทัน
สารตากะเหลียวคืออะไรนะคะ ทั้งนี้กิจกรรมในแต่ละวันจะเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะโดยมีกิจกรรมหลักนะคะสองกิจกรรมดังนี้ค่ะหนึ่งกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจโดยศิลปินจากเทโรมิวสิกนะคะเปิดให้เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณโรงละครแห่งชาติภาคตะวันตกสุพรรณบุรีนะคะ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่สองนะคะจะเป็นงานชมวัฒนธรรมพื้นบ้านชิมอาหารพื้นถิ่นณ ลานหน้าศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะสุพรรณบุรีของเรานี่เองนะคะโดยมีวงดนตรีเยาวชนนำโดยศิวิไลคอมโบนะคะ
อือฮึ
วงดนตรีจากชมรมดนตรีเบญจภาคีกวีสร้างสรรค์สุพรรณภูมินะคะวงขนมหวานนะคะ
อือหือ
วงดนตรีโปรงลางโรงเรียนดอนคาวิทยานะคะการแสดงพื้นบ้านสมัยใหม่นำโดยคุณสมหญิงศรีประจันนะคะการขับร้องเพลงลูกทุ่งของน้องต้นข้าวแน
อือหือนี่นี่ค่นนี้เสียงสุดยอด
อ่าดวลเพลงชิงทุนนะคะแชมป์สามสิบสามสมัยตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
สามสิบแปดสมัยแล้วนะคะมาพร้อมกับ
นี่ เอฟ ซี นะนี่
อา เอฟ ซี เลยค่ะศิลปินนักร้องนักดนตรีนะคะที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมสร้างสีสันและบรรยากาศอาทิเช่น The Richman Choi นะคะเปาเปาวรีพรพิมลปูแบ็คเฮดออสโฟเอสเป็นต้นนะคะ
อือหือ หลากรสหลากอารมณ์มากเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยภายในงานก็ยังเปิดพื้นที่ให้เยาวชนที่มีความสามารถทางด้านดนตรี การแสดงพื้นบ้านหรือว่าศิลปะวัฒนธรรมอื่นๆเนี่ยได้มาแสดงความสามารถด้วย ควบคู่กันไปกับการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าอัตลักษณ์ของดีพื้นถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรีนำสินค้ามาจำหน่ายกันภายในงานผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มอ่าพูดกันง่ายๆเลยนะคะก็
อือหือ ใช่ใช่
เวลาทางการก็ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานั่นเองนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้าโรบินสันสุพรรณบุรีค่ะ สำหรับพิธีเปิดงานชมวัฒนธรรมพื้นบ้าน ชิมอาหารพื้นถิ่นกำหนดจัดการในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นเป็นต้นไปที่ลานจอดรถด้านหน้าศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรีนะคะโดยเริ่มการแสดงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานะคะ
ตลิ่งชัน
แล้วก็ต่อด้วยการแสดงชุดอัศจรรย์ผจญภัยสุขสุดใจเทศกาล at สุพรรณบุรี City of Music นะคะ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีค่ะ และจากนั้นยังมีพิธีเปิดโดยใครคะ
มีพิธีเปิดนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีของเราค่ะท่านพิริยะฉันทดิรกนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็คือหกโมงเย็นนะคะหกโมงครึ่งนั่นเองกิจกรรมส่งเสริมการขายและกิจกรรม
ค่ะ
ดี ไอ วาย นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาก็ชมการแสดงวงดนตรีนะคะศิวิไลคอมโบนะคะกิจกรรมส่งเสริมการขาย คอนเสิร์ตวง Richman Toy นะคะ
อืม
และก็จะเสร็จสิ้นกิจกรรมในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มนะคะ
สี่ทุ่มโอ้โหดนตรียาวๆไปเลยนะคะพร้อมกับประกอบสลับกับการเซลล์การขายนะคะโอ้ก็สนุกสนานกันไปสำหรับงานแรกข่าวแรกเรายาวเหยียดเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ นะมีที่ไปอีกแล้วนะคะวันที่
เต็มที่นะคะ
วันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะ
อ่าเรามีที่เที่ยวกันอีกแล้วนะอ่าเรื่องที่สองค่ะพี่
โอเค นะคะ ค่ะเรื่องที่สองนะคะสุพรรณบุรีเชิญชวนร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวัน
อ่าเมื่อกี้สนุกสนานไปแล้ว
วันธรรมสวนะอ่าวันนี้นะคะอิ่มบุญกันนะคะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนที่วัดสับปะรดเทศอำเภอศรีประจันในวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นายกลวัฒน์นะคะทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยว่าจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีกำหนดจัดโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะวันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะคะเกิดความสุขสงบสุขแก่ตนเองสังคมและก็ประเทศชาตินะคะเป็นการฟื้นฟูประเพณีเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะก็คือวันพระนั่นเองนะคะให้กลับคืนเข้ามาสู่สังคมไทยโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีของเราก็เลยมีการขอเชิญชวนกันนะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนค่ะจะเตรียมอาหารคาวหวานพร้อมแต่งกายด้วยชุดไทยชุดผ้าไทยพื้นเมืองหรือว่าจะเป็นชุดสุภาพก็ได้สำหรับผู้ที่ไม่มีชุดผ้าไทยนะคะร่วมทำบุญตักบาตรในโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะค่ะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนที่วัดสับปะรดเทศตำบลวังยางอำเภอศรีประจันในวันจันทร์ที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะหกโมงเช้านะคะเตรียมตัว
หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งนะคะตื่นเช้านิดนึงนะคะตื่นเช้าหน้าใสไปวัด
นะ ค่ะ อ่ะค่ะใช่ไหมหน้าใสคือไม่ได้แต่งไปเลย <laughs> แต่งไม่ทันนะคะอ่ะมาเรื่องต่อไปดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สนุกสนานกันอีกนิดนึงค่ะสุพรรณบุรีเชิญชวนร่วมกิจกรรมสุพรรณบุรี Music Craft and Folk Arts Festival ครั้งที่หนึ่งวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะนางสาวนิทการคุณวัชรกิจวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเปิดเผยว่าด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยกำหนดการจัดกิจกรรมสุพรรณบุรี
อืม
Music Craft and Folk Art Festival นะคะภายใต้โครงการงานมหกรรมวัฒนธรรมดนตรีนานาชาติเมืองเนอร์ Festival นะคะกลับมาอีกแล้วเนาะสำหรับงานนี้นะคะเป็นจำนวนห้าครั้งค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมและก็พัฒนาต่อยอดการเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกด้วยนะคะสู่การเป็นศูนย์กลางด้านดนตรีของประเทศไทยเลยและการสร้างพื้นที่ในการบ่มเพาะด้านดนตรีการแสดงศักยภาพของคนดนตรีหลากหลายช่วงวัยด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะในครั้งที่หนึ่งนี้นะคะเรากำหนดจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะเวลา
ค่ะ
สิบเจ็ด นะคะอ่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือ ห้าโมงเย็นถึง
ห้าโมงเย็น
สามทุ่มนะคะณโบราณสถานวัดสนามชัยอำเภอเมืองสุพรรณบุรีของเรานะคะกิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยค่ะตลาดนัดสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะ
Pop Market นะคะการแสดงทางวัฒนธรรมดนตรีการแสดงเบญจภาคีดนตรีสุพรรณนะคะการแสดงจากศิลปินนักร้องและการเล่นเกมแจกของรางวัลต่างๆมากมายเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีครั้งต่อไปมีกำหนดจัดขึ้นนะคะครั้งที่สองในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะเวลาเดิมนะคะ
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาณตลาดริมเขื่อนบางลี่อำเภอสองพี่น้อง
ว้าว
อ่านะคะครั้งที่สามจะเป็นที่โตโรโปตี้อำเภออู่ทองนะคะวันจันทร์ที่สองมิถุนายนนะคะเวลาเดิมค่ะแล้วก็ครั้งที่สามนะคะวันอังคารที่สามมิถุนายนนะคะเวลาเดิมนะคะห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มณบริเวณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์ของเรานะคะแล้วก็ครั้งที่ห้านะคะเป็นวันในวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนนะคะเวลาเดิมนะคะห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มณบริเวณถนนคนเดินท่าช้างเดินเพลินอำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ
ค่ะ อำเภอเดิมบางนางบวชโอ้โหไปหลากหลายอำเภอเลยนะคะทั่วจังหวัดสุพรรณบุรีเลย
แจกแจกทุกอำเภอเลยนะคะ
อ่าค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องที่สี่นะคะจะเป็นเรื่องสถานธนานุเคราะห์นะคะสี่สิบสองสุพรรณบุรีก็คือโรงรับจำนำเพื่อสังคมนะคะออกโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ยห้าเดือนนะคะต้อนรับเปิดเทอมนะคะสถานสถานธนานุเคราะห์นะคะโรงรับจำนำของรัฐนี่เองนะคะสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนค่ะเนื่องในโอกาสครบรอบเจ็ดสิบปีโดยโปรโมชั่นพิเศษฟรีดอกเบี้ยห้าเดือนวงเงินจำนำสูงสุด
อ้าว
หนึ่งพัน บาทนะคะเพื่อเป็นการบรรเทานะคะบรรเทาภาระทางการเงินให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะคะที่ต้องการแหล่งเงินทุนระยะสั้นในช่วงเปิดภาคเรียนการศึกษานะคะเพื่อการสนับสนุนนโยบายของรัฐในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะคะเป็นนกลไกสำคัญในการกระจายความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะพิเศษสำหรับประชาชนผู้มาใช้บริการจำนำนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ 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 หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะใครที่เดือดร้อนเนาะจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนนี้นะคะก็รีบไปได้รับวงเงินจำนำสูงสุดไม่เกิน
อืม
หนึ่งพัน บาทนะคะโดยรับสิทธิพิเศษฟรีดอกเบี้ยห้าเดือนเต็ม ถือว่านานนะคะห้าเดือนเต็มเนี่ยและสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์หมายเลขนี้ศูนย์
อืม
สาม ห้า ห้า สอง แปด ห้า สาม สองนะคะไม่ต้องหันไปพึ่งแหล่งเงินที่เสี่ยงอันตรายดอกเบี้ยสูงดอกเบี้ยรายวันแล้วก็เจอแก๊งทวงหนี้เนาะน่ากลัวนะคะทุกวันนี้เนาะที่นี่โปร่งใสค่ะถูกต้องตามกฎหมายได้เงินง่ายไม่ยุ่งยากก็ฝากกันไว้สำหรับสถานธนานุเคราะห์สี่สิบสองสุพรรณบุรีโรงรับจำนำเพื่อสังคมกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังข่าวกันต่อนะคะช่วงนี้ไปพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
อืมใช่ค่ะ